เคยไหมคะ เวลาที่เราไปเที่ยวที่ใหม่ๆ นอนโรงแรมที่ไม่คุ้นเคย เรามักจะมีปัญหากับการหาวิธีเปิดฝักบัว หรือเวลาที่เราเจอแอปที่ใช้ยากใช้เย็นเหลือเกิน เข้าไปหาอะไรก็ไม่เจอ หรือว่ากดปุ่มไปแล้วเนี่ยมันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดไว้ หากคุณเริ่มสงสัยว่าอะไรอยู่เบื้องหลังความยากเหล่านี้ และอยากจะแก้ไขให้มันดีขึ้นคอร์สนี้อาจเหมาะกับคุณค่ะ ปุ้มบุษยากิติรังสีนะคะ ปัจจุบันเป็น Head of ยู เอ็กซ์ Design อยู่ที่ Skooldio ค่ะ ด้วยพื้นฐานที่จบด้านการออกแบบมาทางออกแบบอุตสาหกรรม หรือว่า Industrial Design นะคะ ก็พอจะเข้าใจการออกแบบเพื่อให้คนใช้งานได้ แต่พอมาได้ต่อยอดทำงานสาย Digital Products ที่เน้นปฏิสัมพันธ์ระหว่าง User กับจอ Interface มากขึ้น จึงได้เข้ามาศึกษาลงลึกหลักการออกแบบในส่วนนี้มากขึ้นค่ะ กับคอร์ส Usability Design and Psychology for Digital Products นี้นะคะ ก็จะแบ่งเนื้อหาออกเป็น สอง ส่วนใหญ่ๆ ตามชื่อเลยนะคะ ส่วนแรกก็คือ Usability Design นะคะ แล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับ Psychology หรือจิตวิทยานะคะ ด้านที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบเว็บไซต์และแอปพลิเคชันค่ะ ก็ขอใช้ภาษาง่ายๆนะคะว่า Usability Design เนี่ยก็คือการออกแบบที่เน้นให้ User เนี่ยใช้งานได้ง่ายนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงคำว่าออกแบบแล้วเนี่ยในศาสตร์อื่นๆเนี่ยหลายคนก็อาจจะนึกถึงคำว่าสวยงามมาก่อน แต่สำหรับการออกแบบเว็บไซต์และแอปพลิเคชันแล้วเนี่ยความใช้ง่ายถูกเน้นให้มีความสำคัญขึ้นมาไม่แพ้กับความสวยงามเลยค่ะ เพราะ User ที่เข้ามาใช้เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันเนี่ยมักจะมีจุดประสงค์หรือเป้าหมายบางอย่างอยู่แล้วเสมอ ไม่ว่าจะเป็นต้องการเข้ามาโอนเงิน ซื้อของจองคิวเสพคอนเทนต์หรือว่าเรียนรู้เรื่องอะไรบางอย่าง การที่เราทำให้ User เนี่ยเขาสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้สำเร็จนะคะ ก็เป็นความท้าทายในมุมนักออกแบบที่ต้องทำให้มันง่ายเห็นแล้วเข้าใจ เพราะในความเป็นจริงเนี่ย User เขาจะนั่งกดใช้แอปอยู่คนเดียว ไม่ได้มีนักออกแบบเนี่ยไปนั่งอยู่ข้างๆ เพื่อที่จะอธิบายการใช้งานนะคะ จริงๆ คำว่า psychology หรือจิตวิทยาก็ถือว่าเป็นศาสตร์ที่กว้างมาก ซึ่งในคอร์สนี้เนี่ยปุ้มก็จะดึงเนื้อหาจิตวิทยาเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง perception หรือการรับรู้ และ information processing หรือการประมวลผลตีความของมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องมากหน่อยนะคะ เพราะจะเป็นกระบวนการคิดที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาที่ user เข้ามาใช้แอปค่ะ ก็มาตั้งแต่ยุคของคำว่า affordance เลย แล้วก็อธิบายถึงหลักการทฤษฎีต่างๆนะคะ ที่ส่งเสริมความใช้ง่ายค่ะ อาทิเช่น Usability Heuristic Mapping Mental Model รวมไปถึงหลักการที่เกี่ยวข้องกับ Visual Design นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Gestalt Theory Visual Hierarchy Legibility and Readability นะคะ ไปจนถึงหลักการจิตวิทยาอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการรอ การตัดสินใจ การจดจำของมนุษย์ค่ะ คอร์สนี้นะคะก็จะเต็มไปด้วย Case Study Quiz และแบบฝึกหัดเนื้อๆแน่นๆเลยนะคะ ที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถนำความเข้าใจไปประยุกต์ใช้กับการออกแบบได้ สาม กลุ่มที่แนะนำให้เรียนคอร์สนี้นะคะ กลุ่มแรกนะคะก็คือ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer นะคะ ที่อยากออกแบบได้อย่างมีความมั่นใจมากขึ้น หรืออยากมีเหตุมีผลในการออกแบบมากขึ้นนะคะกลุ่มที่สองนะคะก็จะเป็นคนที่ทำงานสายงาน Digital Products นะคะ ไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม พี โอ นะคะ ที่อาจจะสวมหมวกนะคะ ช่วยตัดสินทิศทางของ Product นะคะ หรืออาจจะเป็น Front End Developer เนาะที่ช่วยดู ยู ไอ กับ Designer อยู่บ่อยๆ ค่ะ สำหรับกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็อาจจะเป็นใครก็ตามนะคะ ที่อยากเข้าใจหลักการออกแบบให้ใช้ง่ายมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของกิจการหรือเจ้าของโปรเจกต์ที่กำลังจ้างดีไซเนอร์ให้มาออกแบบแอปพลิเคชันให้ตัวเองอยู่ค่ะสำหรับคอร์สนี้นะคะ ปุ้มก็จะเล่าในมุมมองของดีไซเนอร์นะคะ ที่เข้ามาศึกษาเรื่องจิตวิทยานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะเลือกใช้คำอธิบายที่ไม่ซับซ้อนนะคะ แล้วก็เห็นภาพง่ายค่ะ จากเดิมนะคะที่เราอาจจะเคยอธิบายลูกค้าหรือพูดคุยกับคนในทีมนะ ว่าทำแบบนี้สิมันดีกว่ามันสวยกว่านะคะ เราก็จะสามารถอธิบายได้อย่างมีน้ำหนักมากขึ้นว่ามันดีกว่าอย่างไร มันสวยกว่าอย่างไร หรือว่าเพราะอะไรค่ะ เพียงแค่คุณเป็นคนช่างสังเกต ช่างสงสัย และมีความสนใจอยากจะพัฒนาแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ให้ใช้งานง่ายขึ้นนะคะ เท่านี้ก็เพียงพอต่อการเริ่มเรียนคอร์สนี้ได้เลยค่ะ ยิ่งถ้าเข้าใจ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Process หรือว่ากำลังทำอยู่นะคะ ก็จะเห็นภาพของการนำหลักการต่างๆเนี่ยไปใช้งานกับขั้นตอนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ User Research การออกแบบ ยู ไอ นะคะ จนถึง Usability Test ได้เลยค่ะ ซึ่งหากเรียนคอร์สนี้จบแล้วนะคะ ก็รับรองว่าต่อมเอ๊ะของทุกคนเนี่ยจะถูกกระตุกบ่อยขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งต่อมเอ๊ะจะถูกกระตุกตรงไหนบ้างนะคะ ก็ไปลองหาคำตอบได้นะคะ ในคอร์ส Usability Design and Psychology for Digital Products แล้วเจอกันค่ะ